สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ พามาชมมะยงชิดที่ปลูกอยู่ที่สวนนครปฐมนะครับ เขาเริ่มแทงช่อดอกแล้วครับ แทงช่อดอกในช่วงวันที่ประมาณวันที่หนึ่งมกราคมปีหกแปดนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ผ่านมาแค่ ยังไม่ถึงอาทิตย์ดีเลยครับวันที่ห้าวันที่หกนะครับ ช่อดอกเริ่ม ใกล้จะบานแล้วนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับช่อดอก เนี่ยครับ ปีนี้อากาศหนาวนานนะครับมะยงชิดเลยออก ปีที่แล้วไม่ออกเลย เดี๋ยวดูเป็นระยะระยะไปนะครับนี่ครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ พามาดูมะยงชิดที่เราถ่ายทำไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ตอนเขา เริ่มแทงช่อดอกนะครับประมาณวันที่ห้ามกราคมนะครับ ถึงตรงนี้นะครับวันที่แปดวันที่เก้า วันที่เก้ากุมภาพันธ์มีนาคมนะครับ ผ่านมาประมาณสองเดือนกับอีกห้าหกวัน มะยงชิดก็เริ่ม เป็นสีอมเหลืองแล้วนะครับเพื่อนๆ ใกล้แก่แล้วไม่น่าจะเกิน สองสามวันนี้ก็น่าจะ เริ่มติดไปทานได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ลูกไม่สวยนะครับแล้วก็ดอกเยอะนะครับร่วงหมดเลย ปล่อยแบบตามธรรมชาตินะครับไม่ได้บำรุงอะไรเลย ถ้าใครมีข้อชี้แนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับมะยงชิดที่ปลูกอยู่ในเขตนครปฐมนะครับเพื่อนๆ ครับท้ายสวนเกษตรนะครับรู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ